จ้าสวัสดีนะคะ <laughs> จะสงกรานต์แล้ว
ครับ
<laughs> ก็ยังขายของดีอยู่
ครับ
ตอนนี้ต้นพันธุ์พร้อมปลูกของเรานะคะตอนนี้ เราช่วงนี้เราจะจัดโปรอยู่นะคะ
ครับพี่ปุ้ย
4ต้นนะคะ 1,000 บาทนะคะรวมค่าจัดส่งนะคะ 4ต้นนะคะรวมสายพันธุ์ได้คละสายพันธุ์ได้นะคะ
อืม โปรโมชั่นเริ่มช่วงไหนครับพี่
ตั้งแต่ช่วงเมษาหน้าร้อนเลย หน้านี้เลย
อืม
หน้านี้เลยยันเดือนพฤษภานะคะ
โอ
ช่วงนี้ก็คือจัดเร็วๆหน่อยเนาะถ้าใครอยากได้รีบนะคะโทรมาสั่งจองไว้ก่อนเลยนะคะ
้ ครับผม
ทีนี้หลังสงกรานต์เราจะจัดส่งนะคะของนะคะ เพราะว่าช่วงสงกรานต์เดินทางไม่สะดวกเนาะเรากลัวของตกค้างเนาะ
ครับ
จ้ะ
สั่งไว้ก่อนล่วงหน้า
สั่งไว้ก่อนเลยค่ะ
ครับผมโอ้โห
4 ต้นนะคะ4ต้น 1,000 บาทนะคะ
ต้องแยกสายพันธุ์ไหมครับหรือว่าสายได้ทุกสายพันธุ์
เอาเลยรวมๆกันเลยค่ะรวมๆสายพันธุ์ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย
โอ้โห โอ้แรงมาก
นะคะ จัดส่งกันนะคะแล้วกิ่งตุ้มนะคะกิ่งตุ้มเราก็ยังเสียบนะคะสายพันธุ์ดีอยู่นะคะเตรียมรอลูกค้าอยู่นะคะ
ครับผม ครับพี่
กิ่งตุ้มเราวันนี้เบอร์สวยมากช่วงนี้นะคะยอดขายกิ่งตุ้มเราขายดีมาก
อืม ครับ
ยอด ถล่มทลายเลยนะคะ
โอ้โห สวยๆเลยนะพี่
อันนี้เสียบสายพันธุ์นะคะ
ครับผม
เตรียมรอลูกค้าเตรียมจัดส่งลูกค้าส่วนมากลูกค้าจะซื้อเป็นช่วงจัดโปรกิ่งละ50 บาท
ครับ
40 กิ่ง30 กิ่งขึ้นไปเราก็ให้แล้วนะคะ
อืมครับผม
อันนี้นะ
โอ้โห
กิ่งละ50 บาทมีค่าจัดส่ง200นะคะ
กิ่งละ50 บาท ครับผม
ตัวเดิมมีค่าจัดส่ง200นะ
โอ้ทุกออเดอร์จะมีค่าจัดส่งสำหรับตอนนี้เป็นกิ่งที่
ใช่
ลูกค้าจะต้องเอาไปชำเอง
เอาไปชำเอง
ครับ
ชำไม่กี่วันมันก็จะแตกมาแล้วค่ะ
ครับ
2 อาทิตย์กว่าเริ่มตาแตกแล้วเราก็เริ่มไปปลูกได้แล้วค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรอให้ยาวก็ได้ค่ะ
อืม ครับพี่ปุ้ย
ค่ะ2 อาทิตย์กว่าเราก็ลงดินปลูกได้แล้วค่ะ
ครับมี
เห็นไหมคะกำลังแตกมาจุจิจุจิมันเลยเนี่ย
จูจีจูจีตัวนี้
<laughs>
<laughs> มีสายพันธุ์อะไรพอที่จะเป็นไกด์ให้ลูกค้าเราได้รู้ไหมครับว่า
อ๋อช่วงนี้สำหรับบางคนน่ะอยากได้หลายสมมุติว่าเขาต้องการปลูกง่ายด้วยอย่างสมมุติว่าอยู่
ลอง ครับ ครับ สายพันธุ์ปลูกง่าย
สายพันธุ์ปลูกง่ายก็พวกไบโคนัวอนูต้าอย่างเงี้ยค่ะปลูกง่ายๆแล้วก็มี
ครับ
S48
ครับ
นะคะ เนี่ยค่ะรวมๆกัน
จะมีอยู่ประมาณ30สายพันธุ์ได้เลย
32 สายพันธุ์นะคะแต่เราเตรียมชำรอลูกค้านะคะ30
32 สายพันธุ์
กว่าสายพันธุ์เลยค่ะ
โอ้30กว่าสายพันธุ์สามารถสั่งมาได้
ตอนช่วงนี้ค่ะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราขายกิ่งตุ้มเนี่ยค่ะตอป่าเสียบยอดเนี่ยเราขายดีมากเลยเราบอกเลยว่าเราขายดีมากเลย
ครับ อืม ครับ
ลูกค้าต่างจังหวัดที่เขาไปชำเองเอาไปชำเองอนุบาลเองแค่10 กว่าวันเขาก็ไปลงแปลงปลูกได้แล้ว
อื
นะคะ
มเป็นองุ่นที่ราคาประหยัดแต่ว่าคุณภาพนี่เหมือนัเดิม
ประหย ดคุ้มค่าสำหรับคนทำแปลงใหญ่
คุ้มค่า ครับ
สำหรับทำแปลงใหญ่นะคะ อันนี้เราก็จะติดอยู่เรื่อยๆนะคะติดอยู่เรื่อยๆเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมจัดส่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
รอบจัดส่งนี่มันใช้เวลากี่วันครับในการจัดส่งของพวกนี้
ถ้า ถ้าเราจะจัดส่งให้ดีเลยเนี่ยจะอยู่ช่วงวันจันทร์อังคารพุธ
จันทร์อังคารพุธ
เก็บตกอาจจะมีเก็บตกได้วันพฤหัสอีก
ครับผม
พอเราก็จะหยุดแล้วก็เก็บออเดอร์ไว้แล้ว จากคือขายอะช่วงอาทิตย์เนี้ยก็คือขายแค่ช่วงไม่กี่วันเนี้ยต้องรีบขายแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ต้องเว้นละเว้นช่วงสงกรานต์เพราะเริ่มจะเดินทางไม่สะดวกแล้วเขาก็หยุดหมดแล้วไปรษณีย์นะคะ
ครับ
แล้วทีนี้เป็นหลังสงกรานต์นะคะ
อืม
ถ้าใครจะรีบนะคะ เอาเลยนะคะ โปรนะคะ4ต้นนะคะ อันนี้เราจะก็ต้องดูด้วยว่าเราตอนนี้เรามีสายพันธุ์ที่มันยอดยาวๆสวยๆเนี่ยนะคะ
ครับ
บิ๊กพเลตนะคะมานิเคียวตอนนี้นะคะ
อ่า
มีอยู่นะคะบิ๊กพเลตมานิเคียวก็มีหลายสายพันธุ์อยู่ในแปลงนะคะ
ครับ ที่ยอดสวยๆครับ
รูทพเลตใช่ค่ะ ที่จะจัดส่งจัดโปรนะคะ
ครับแต่ที่ไม่ค่อยทันผมเห็น S48
ใช่ S48 ขายดีขายเป็นอาชีพเลยคนปลูกเป็นอาชีพเลย
S48 อาจจะได้ยอดไม่ยาวมาก
ใช่ค่ะ ยอดไม่ยาวมาก
ครับ แต่ถ้ายอดยาวๆนี่มานำมานิเคียวพวกนี้ยาวๆจะสวย
จ้ะจ้ะ
แต่ S48 นี่ยอดเล็กๆนี่ปลูกโตไว
<laughs> โตไว
โตไวและเป็นพันธุ์ที่คนต้องการนี่ประมาณนี้กำลังโตไวครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
พุ่งเลยปลูกปุ๊บปุ๊บพุ่งเปิดเลยพุ่งเลยบางคนคือบางคนที่เขาจะเอาไปวางขายทีเขาก็เอาแค่3-4
พุ่งเลย ครับ
ใบแล้วเขาก็ไปวางขายได้แล้ว
อ๋อ
สำหรับแปลงที่เขามีองุ่นลูกผลสดอยู่แล้วเพื่อไปวางรอขายลูกค้าในแปลง
ครับ
ก็ประมาณ3-4 ใบเนี่ยเพื่อไปวางรอขายเลย
ครับผม
จ้ะ
อ๋ออันนี้นะครับ
กิ่งแล้วก็มีมาเรื่อยๆนะคะรอป่าเสียบยอดเสียบยอด
ชัดเจนมีไม้เรื่อยอันนี้คือรอส่งหมดเลยเหรอครับพี่ปุ้ยเยอะๆนี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะติดตาแล้วก็คือส่งรีบติดตาใหม่สด ตัดตามาปุ๊บรีบมาเสียบเสียบแล้วก็รีบส่งลูกค้าเลยค่ะ
ครับ อืม ถ้าใครอยากได้ก็ต้องจับจองมาตอนนี้นี่กำลัง
นี่นะคะ ใช่กำลังเสียบกำลังติดตากันอยู่นะคะ
ทำติดตากำลังเสียบ เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าได้ทันวันเพราะวันนี้ไม่วิ่งเนาะวันนี้วันจันทร์
วันจันทร์ทีนี้มันเป็นวันหยุดใช่ไหมวันนี้
วันหยุด
มันเป็นวันหยุดเดี๋ยวเรามาขายวันอังคารวันพุธนะคะค่ะ
อืม ครับผม อ่าโอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ